วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์รองประธานคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเพื่อให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลในฐานะโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลสถานพินิจศูนย์ฝึกและอบรมเขตแปดและเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลได้จัดพื้นที่ไว้สำหรับผู้ต้องขังป่วยสองห้องและห้องผู้ควบคุม องคมนตรีได้ให้แนวทางการดำเนินงานอาทิการเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันการหลบหนี ที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีรับผิดชอบเด็กและเยาวชนสี่จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีกระบี่ระนองและชุมพรมีเด็กและเยาวชนแปดสิบหกคนส่วนใหญ่กระทำผิดคดียาเสพติดเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมาให้ความรู้และตรวจสุขภาพอนามัยทุกคนได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่และการประเมินทางจิตวิทยามียาและเวชภัณฑ์เพียงพอมีมุมราชทัณฑ์ปันสุขรวมทั้งโรงอาหารห้องนอนห้องสมุดห้องเรียนห้องพยาบาลห้องจริยธรรมห้องกิจกรรมบำบัดด้านดนตรีและห้องฝึกอาชีพ ส่วนที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตแปดสุราษฎร์ธานีมีภารกิจดูแลแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่ศาลเยาวชนและครอบครัวมีคำพิพากษาให้ควบคุมตัวและฝึกอบรมจากหกจังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ระนองชุมพรและพัทลุงมีเด็กและเยาวชนหนึ่งร้อยสี่สิบคนร่วมกับภาคีเครือข่ายให้บริการด้านสาธารณสุขทุกด้านทุกรายได้รับการประเมินทางจิตวิทยาและเข้าสู่การแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามโปรแกรมบำบัดยาเสพติด ทั้งยังส่งเสริมการฝึกทักษะอาชีพจัดการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆและมีพื้นที่เล่นกีฬาและออกกำลังกาย จากนั้นไปประชุมติดตามผลโครงการราชทัณฑ์ปันสุขณเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีบนพื้นที่หนึ่งร้อยหกไร่มีผู้ต้องขัง ห้าพันสองร้อยหกสิบสาม คนเรือนจำได้รับเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ยี่สิบสาม รายการมีสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังซึ่งผ่านเกณฑ์ทุกด้านมีระบบการส่งต่อผู้ต้องขังป่วยกับโรงพยาบาล องคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมแดนผู้ต้องขังชายแดนพยาบาลแดนผู้ต้องขังหญิงห้องแม่และเด็กห้องพยาบาลโครงการฝึกทักษะวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังเช่นการผลิตพวงกุญแจดอกไม้จากกระดาษทิชชู่งานจักสานและการทำขนม ช่วงบ่ายไปเรือนจำอำเภอไชยามีผู้ต้องขัง แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีโรงพยาบาลไชยาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายคัดกรองหาเชื้อซิฟิลิสไวรัสตับอักเสบซีและเชื้อ เอช ไอ วี ในผู้ต้องขังเข้าใหม่ คัดกรองมะเร็งในผู้ต้องขังหญิงมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและทันตแพทย์เข้าตรวจสัปดาห์ละครั้งบริการให้คำปรึกษาทางสุขภาพจิตและจิตเวชทั้งในเรือนจำและผ่านระบบออนไลน์ผู้ต้องขังทุกรายขึ้นทะเบียนสิทธิกับโรงพยาบาล ต่อจากนั้นไปที่โรงพยาบาลไชยาตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุของคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลในฐานะโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลเรือนจำอำเภอไชยามีห้องปันสุข telemedicine ให้คำปรึกษาโรคผ่านระบบออนไลน์และจัดส่งแพทย์เข้าตรวจรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมและสุขภาพจิตภายในเรือนจำโอกาสนี้ได้มอบของแก่ผู้ต้องขังป่วยและพิการผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์เด็กติดผู้ต้องขังและผู้ต้องขังหญิงชรา องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดระนองและจังหวัดพังงา วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบแปดอำเภอเมืองจังหวัดระนองเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนสามร้อยเจ็ดสิบแปดคนแบบอยู่ประจำและไปกลับครูและบุคลากรเจ็ดสิบสี่คนเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นพลเมืองดีมีจิตสาธารณะพึ่งตนเองได้ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำการเรียนการสอนแบบจินตคณิตไปปรับใช้เพื่อพัฒนาผู้เรียนทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาสนใจเรียนคณิตศาสตร์และมีสมาธิเพิ่มขึ้น มีกิจกรรมส่งเสริมความสามารถและได้รับรางวัลอาทิรางวัลเหรียญเงินกีฬามวยสากลสมัครเล่นระดับภูมิภาครางวัลชนะเลิศหุ่นยนต์เลี้ยงแกะระดับประถมศึกษาและรางวัลรองชนะเลิศหุ่นยนต์กู้ภัยบอดทั่วไป ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด และได้รับสิทธิ์ไปแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติในเดือนสิงหาคมนี้ ส่งเสริมอาชีพเพื่อเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตเช่นทำพริกแกงไทยโรตีชาชักและการปักลายผ้าจากจักรปักคอมพิวเตอร์พระราชทาน ในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่คณะครูและนักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบห้า อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่หกและแบบทวิศึกษา มีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน แบบอยู่ประจำและไปกลับ มีครูและบุคลากร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจบหลักสูตรทวิศึกษา ซึ่งร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช สาขาการโรงแรม เจ็ดสิบสาม คน ได้พัฒนาคุณภาพผู้เรียนควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ อาทิ การส่งเสริมวิชาชีพให้แก่นักเรียน เช่น บาริสต้า ขนมโดนัท น้ำสมุนไพร การออกแบบสติกเกอร์ การตัดเย็บพื้นฐาน จัดตลาดนัดเรือนนอนทุกวันพฤหัสบดี เพื่อให้นักเรียนนำสินค้าและผลงานไปจำหน่ายสร้างรายได้ และเรียนรู้ระบบสหกรณ์ รวมทั้งส่งเสริมอาชีพแกะสลัก ในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่คณะครูและนักเรียน ประกอบด้วยผ้าห่มและกระเป๋านักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ